ไปพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าแล้ว วันนี้ไปเก็บผักบุ้งฝนก็ตกเลยพี่น้อง ฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตก ฝนก็ตกนะคะ ไปเก็บผักบุ้งพี่น้อง กินเย็นเตอโฟนะคะ วันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ซื้อเส้นไว้ตั้งแต่เมื่อวานเส้นใหญ่ พี่น้อง แล้วก็ต้มน้ำซุปไว้แล้วฝนตกฝนตกบ่พอแดดก็ออกได้เนาะ ไป ไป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  ไปดูผักบุ้งน้ำท่วมหรือยัง แดดก็ออก ชอบชอบ ชอบมากฝนตกอย่างนี้ ผักบุ้งลอยคอ พี่น้อง กินเย็นตาโฟนะคะ วันนี้กินเย็นตาโฟ เออ น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมนะคะอ่า ผักบุ้งกำลังออกยอด น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วม อืมเห็นบ่พี่น้อง อืม เอาปุ๋ยมาพร้อมเด้อนี่อันนี้เปลือกไข่ ไข่เด้อเปลือกไข่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิได้มีสารอาหาร ครบถ้วน จะได้มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ อืม นี่ ไป เก็บ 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 เก็บผักบุ้ง กินเย็นตาโฟเด้อพี่น้อง แล้วแต่คนชอบจะกินก้านหรือจะกินยอด แต่เพิ่นเพิ่นมักแบบนี้เด้อพี่น้อง มักแบบนี้ก็กินแบบนี้นี่พี่น้อง ลวก ชอบยอดอ่อนๆน้อง นี่ ชอบแบบนี้ มันเข้ากับเส้นใหญ่ดี พี่น้อง ชอบแบบนี้ก็กินแบบนี้ มันเข้ากับเส้นใหญ่ดี น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ นี่นี่วันอาทิตย์ที่เก็บขายแล้วนี่ ยอดใหญ่ๆขาวๆนี่ ยอดแบบนี้แบบนี้ก็เก็บส่งแม่ค้า แบบนี้แบบนี้เก็บส่งแม่ค้านะคะ อย่างนี้อย่างนี้เก็บส่งแม่ค้า นะพี่น้อง วันอาทิตย์เก็บส่งแม่ค้า วันนี้เราก็เก็บไปกินเย็นตาโฟ อืม เย็นตาโฟพี่น้อง อืม เย็นตาโฟ มื้อแลง อืม แลงนี้ก็กินเย็นตาโฟ ฝนก็ตกดีพี่น้องเอ้ย ตกดีตกอ่อยหมดเม็ดหมดเม็ด อืม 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 ไปไป อืม แลงก็กินเย็นตาโฟพี่น้องกลางวันนี่ เย็นตาโฟยอดผักบุ้งอ่อนๆเห็นว่านี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆอ่อนๆ อืม เอายอดอ่อนๆไปกินด้วยพี่น้อง ยอดอ่อนๆ อ่อนๆอ่อนๆ กินเย็นตาโฟ เห็นบ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ อ่อนๆ เนี่ย เห็นบ่ แบบนี้เราก็เอาไปกินได้ เราก็กินได้ อันนี้ แบบนี้เขาเก็บไปส่งแม่ค้าเลยพี่น้อง แบบนี้ ส่งแม่ค้า พี่น้อง เด็ดให้มันแตก เด็ดให้มันแตก อืม เห็นบ่เนี่ย เด็ดให้มันแตก อืม อืม เห็นบ่ แบบนี้เราก็เอาไปกิน กินกับเย็นตาโฟ เอาไปลวก แบบนี้เก็บให้แม่ค้าพี่น้อง อย่างนี้เด้อ เนี่ย อย่างนี้ วันอาทิตย์นี้แม่ค้าสั่ง แม่ค้าสั่ง เก็บให้แม่ค้านะคะ อืม เห็นบ่นี่ แบบนี้ให้ก็เก็บ ไป กินกับเย็นตาโฟ พี่น้อง เด้อ เอาไปกินกับเย็นตาโฟ เดี๋ยวมันก็แตกพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ตอกแตกยอดแตกแขนง แตกยอดแตกแขนง อย่างนี้มันแตกแล้วพี่น้อง อย่างนี้มันแตกแล้ว เราต้องเอามันลง เดี๋ยวให้ฝนหยุด แดดออกก่อนสิมาเอามันลง เอาดินถม เอาทินดินถมรากมัน จะได้ยอดอวบๆพี่น้อง จะได้มา เอาดินถม ให้มันอวบอวบ อวบอวบอึมอึม พี่น้องเอ้ย อันนี้เราเอาไปกินเด้อ นี่เด้อ จังซี่เราเอายอดไปกิน จังซี่เอาไปขายนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ไปขายไปขายนะคะ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกนะคะแต่เราไม่ยอมแพ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ตั้งไว้แล้ว ดู คุณนะ คุณนะคุณนะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ตั้งไว้แล้ว แต่เราไม่ยอมแพ้ ตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้ว วันนี้จะกิน กินปลาเผา เดี๋ยวมาเก็บใหม่ อันที่จะกินกับปลาเผานี่มื้อแลงค่อยมาเก็บใหม่เด้อพี่น้อง ที่จะกินกับปลาเผานี่แล้วมาเก็บใหม่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันนี้ปลูกได้สองมือเองเนี่ยเนี่ย ถ้าเขาได้น้ำฝนเขาก็ซัดลงลงพี่น้อง นี่ โอ้ เถอะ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  เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เขาซัดลวงลวงเขาซัดลวงลวง แรงไปมาเก็บใหม่ อันที่กินกับปลาเผานี่ค่อยมาเอาใหม่ กินกับปลาเผานี่มาเอาใหม่นะคะ อันนี้เอาไปกินกับเย็นตาโฟ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ เห็นบ่ผักบุ้งแดงพี่น้อง ค่ะ อันนี้ที่เก็บส่งแม่ค้าวันอาทิตย์ทั้งแดงทั้งขาว พี่นะ เก็บส่งแม่ค้าวันอาทิตย์ ทั้งแดงทั้งขาว ทั้งแดงทั้งขาว นี่อาทิตย์เดียวมันได้นี่ อันนี้แค่อาทิตย์เดียวนะคะ เห็นไหม อาทิตย์เดียวนะคะ ผลของมัน อ้าวพี่น้อง เอาเอาเอาว่าแล้วก็ไปว่าแล้วก็ไป สวยไหมคะ